ที่ผมกำลังวิ่งอยู่นี้เป็นถนนลาดยางใหญ่ครับ สายสุพรรณอ่างทองนะครับ กันเรากำลังจะไป ที่ดินที่บอกขายนะครับ ไร่ละแปดแสน เอ่อ อยู่ที่ตำบล สาวร้องไห้ อำเภอวิเศษชัยชาญนะครับ ตอนนี้เรากำลังแยกลงจากลาดยางนะครับ เพื่อที่จะไปพื้นที่ไปดูที่กันครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้พื้นที่ตรงนี้ มีอยู่ ยี่สิบห้า ไร่ครับ เขาขายไร่ละแปดแสนนะครับ พื้นที่แถวนี้ราคาอยู่ประมาณนี้เลย ไร่ละแปดแสน เก้าแสน หรือว่ามีแปลงหนึ่งก็ไร่หนึ่ง ก็ประมาณล้านห้าครับผม ติดลาดยางนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไร่ละแปดแสนกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ตอนนี้เจ้าของเขาทำนาอยู่ครับ จากถนน ลาดยางใหญ่ลงมานะครับ ประมาณร้อยเมตรนะครับ จะถึง พื้นที่ที่บอกขายนะครับ ที่เราวิ่งมานี่พื้นที่อยู่ขวามือนะครับ ถ้าถ้าเรามองอยู่หน้าจอนะครับ เนี่ยครับ ถึงแล้วครับ ตอนนี้ ตรงพุ่มไม้ต้นไม้เนี่ยครับ ตลอดไปเลยครับ ขวามือนี้ทั้งหมดเลยครับผม เนี่ยที่มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านนะครับ ข้างในนี้จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านที่เขาเรียกกันว่าหมู่บ้านตาลเจ็ดยอดครับ เนี่ยขวามือทั้งหมดเลยครับ ตลอดเลยเนี่ยที่ผมขับรถผ่านมานี้ คือตั้งแต่เริ่มมาเลยนี้เนี่ยถึงตลอดยังไม่ถึงนะครับ ถึงต้นมะม่วงเห็นลำไรนะครับต้นมะม่วง หน้าที่จะอยู่ติดถนนหมดเลยครับ พื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมครับ สี่เหลี่ยมคล้ายๆขนมเปียกปูนเลย สี่เหลี่ยมจริงๆนะครับ สวยมาก ติดถนนยาวเลยครับ หน้ายาวเลย เดี๋ยวเราจะลองไปดูข้างล่างกันครับ เดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูรอบๆนะครับผม ที่เป็นสี่เหลี่ยมจริงๆครับ ตั้งแต่ ต้นมะม่วงเห็นทิวมะม่วงไหมครับ ต้นมะม่วงสูงๆนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ยันต้นมะม่วงเลย รอบเลยครับ เป็นสี่เหลี่ยม ที่เห็นต้นมะม่วงนั้นทั้งหมดนะครับ ส่วนทางนี้ก็คือทางเข้า เข้าหมู่บ้านครับ ที่เขาเรียกกันว่าตาลเจ็ดยอด เส้นทางนี้จะผ่านเข้าไปจากข้างหน้าไปเลยนะครับ จากหน้าที่ดินไปเลย เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายตรงหลักหลักเขตที่ปักเอาไว้นะครับ ว่าแค่ไหน เนี่ยครับ เสาปูนที่เห็นอยู่นี้ เป็นหลักเขตนะครับ เริ่มจากเสาปูนไปเลยครับ ตรงไปข้างในนู้นจะเป็นหัวคะนาใหญ่เขาจะปลูกมะม่วงเอาไว้ตลอด ตลอดพื้นที่เลยครับ ที่สี่เหลี่ยม เขาจะลงมะม่วงไว้หมดเลยนะครับ ตอนนี้กำลังออกดอกเลย นี่ครับ ด้านหน้าของพื้นที่ก็ติดถนนคอนกรีตยาวเลยครับ หน้ากว้างมากยาวเลยครับ ข้างๆก็มีคูน้ำด้วย คูน้ำก็จะตรงไปที่ท้ายพื้นที่เลยนะครับ จะมีน้ำตลอด น้ำอุดมสมบูรณ์มากครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายรอบๆให้ดูนะ มะม่วงก็โตแล้วนะครับ มีผลผลิตแล้ว ข้าวเจ้าของทำเองครับ พื้นที่นี้เขาขายไร่ละ แปดแสน นะครับ อยู่ที่ตำบลสาวร้องไห้ อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองครับ ท่านที่สนใจก็ติดต่อกับลุงศักดิ์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะใส่ ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ท้ายคลิปครับผม นี่ครับ ข้างๆก็มีหมู่บ้าน เอ้ย มีบ้านคนอยู่แล้วครับ พื้นที่ติดถนนยาวมากครับ ยาวไปเลยครับ เนี่ยประมาณร้อยเมตรครับ ลงจากลาดยางลงมานะครับ ประมาณร้อยเมตร ถนนลาดยางก็คือถนนสายสุพรรณอ่างทองครับ เส้นใหญ่นะครับผม ลงมาแค่ร้อยเมตรนะครับ จะถึงพื้นที่เลย ใกล้กับลาดยางมากเลยครับที่สวยครับ เป็นเหลี่ยม ดูรอบๆนะครับ อันนี้เป็นทางออกที่เราจะหันหน้าออกขึ้นถนนลาดยางใหญ่นะครับถ้าที่สนใจนะครับ ทักลุงศักดิ์ได้นะครับ ได้ทุกเวลานะครับ ฝากข้อความไว้ก็ได้นะครับเห็นไหมครับ มะม่วงเป็นทิวๆนั่นสุดเขตก็คือต้นมะม่วงนะครับนั่นแล้วก็ไปนู่นเลยเรื่อยไปนู่นเลย เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็ได้นะครับ แล้วก็มีบ้านคนอยู่นั้นถนนสายสุพรรณอ่างทองนะครับ อยู่ข้างหน้านั้นเห็นรถวิ่งนะครับ ประมาณร้อยเมตรได้ครับ จากลาดยางลงมา ที่พื้นที่นะครับ ประมาณร้อยเมตรได้นะครับ ถ้าท่านสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ลุงศักดิ์นะครับ ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี นะครับ มาที่ลุงศักดิ์ได้เลยครับ นี่เห็นครับ ถึงลาดยางนะครับ ถนนรถวิ่งกันอยู่เนี่ยข้างหน้านะครับ พอดีวันนี้มาคนเดียวครับ ไม่มีคนขับรถให้กันเลย กระแทกนิดหน่อย ครับลาดยาง สายสุพรรณอ่างทองนะครับ ลาดยางสายสุพรรณอ่างทอง ตอนนี้กำลังทำทางอยู่หน้าปากทางครับ นี่ครับ เส้นใหญ่ครับ ลงไปร้อยเมตรครับผม